หอพักโรงแรมอพาร์ตเมนต์ติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบ on grid ประหยัดค่าไฟได้จริงไหม ตามผมไปดูคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ ผมช่างเอกนะครับ บริษัท iTech Engineering Group จำกัดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ SPM Resident ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ช่างเข้ามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แบบ on grid นะครับ ลูกค้าปรึกษามาว่าอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดค่าไฟนะครับ อยากจะลดค่าไฟให้ได้ครึ่งหนึ่งจะทำยังไงนะครับ ทางทีมวิศวกรนะครับเข้ามาสำรวจพื้นที่ดูเรื่องของปริมาณการใช้ไฟนะครับ เช็คจากบิลค่าไฟเดือนล่าสุดนะครับ ปรากฏว่าที่ SPM Resident นะครับจะต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์ขนาด 60 กิโลวัตต์นะครับเพื่อจะประหยัดค่าไฟให้ได้ครึ่งหนึ่งของค่าไฟที่จ่ายอยู่ ซึ่งค่าไฟที่จ่ายอยู่ที่ประมาณ 80,000 บาท โดยเฉลี่ยนะครับและบางเดือนสูงถึง 100,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งลูกค้านะครับมีงบประมาณค่อนข้างจำกัดนะครับผมเลยแนะนำลูกค้านะครับแบ่งงานเป็นทั้งหมด 3 เฟสนะครับเฟสที่ 1 ติดตั้งโซลาร์เซลล์บริเวณออฟฟิศสำนักงานนะครับ reception ด้านล่าง เพื่อประหยัดค่าไฟในส่วนที่ใช้ไฟในตอนกลางวันค่อนข้างเยอะนะครับปริมาตร 10 กิโลวัตต์ และวางแผนในเซตที่ 2 และเซตที่ 3 อีกอย่างละ 25 กิโลวัตต์ ซึ่งตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ ตอนนี้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ 10 กิโลวัตต์ เพื่อประหยัดค่าไฟในช่วงกลางวันให้ได้ประมาณ 6-7,000 บาทต่อเดือน เพื่อประหยัดค่าไฟในส่วนของบริเวณออฟฟิศชั้น 1 ล็อบบี้นะครับที่มีพนักงานทำงานอยู่ในช่วงกลางวันจะได้ใช้ไฟฟรีในตอนกลางวัน ตอนนี้เราอยู่บนพื้นที่หลังคาบนชั้น 7 นะครับ ชั้นดาดฟ้าของอาคาร SPM Resident นะครับ ลูกค้าหลายคนสงสัยว่างานยึดติดอุปกรณ์ของเราได้ตามมาตรฐานนะครับ อุปกรณ์รางต่างๆ จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนน็อตตัวยึดต่างๆ จะเป็นสแตนเลสสตีลทั้งหมดนะครับทำให้การยึดติดบนหลังคานะครับ รับแรงลมได้ พื้นที่ด้านบนนี้นะครับ แรงลมค่อนข้างแรงมากๆนะครับ การติดตั้งจะต้องได้ตามมาตรฐานนะครับ และเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เรื่องของระบบ ground นะครับ เรามีการเชื่อมต่อ ground ในทุกรางและในทุกๆแผ่น ส่วนเรื่องของการเดินสายไฟนะครับ เราจะเดินร้อยท่อนะครับ เป็นท่อ galvanize IMC นะครับ เป็นท่อกันน้ำตัว flex ที่ใช้ในการเลี้ยวต่างๆนะครับ ก็จะเป็น flex กันน้ำเช่นกันทำให้คุณสบายใจได้นะครับว่าติดตั้งไปแล้วคงทนถาวรแน่นอนครับ และเรื่องของระบบตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ การแปลงไฟเพื่อเอาไปใช้เป็น AC นะครับ เราใช้ระบบอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยนะครับ ซึ่งหัวเว่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนก็จริง แต่เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เรื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับ และเป็นแบรนด์ที่ worldwide นะครับ ไม่เหมือนกับแบรนด์จีนบางยี่ห้อที่ตีแบรนด์เข้ามาในประเทศไทย เราไม่รู้เลยครับว่าเจ้าที่นำเข้ามานั้นจะเลิกนำเข้าเมื่อไหร่ และถ้าสมมติอินเวอร์เตอร์เราเสีย เราจะไปเคลมได้ที่ไหน แต่ของหัวเว่ยสบายใจได้นะครับว่ามีที่เคลมได้แน่นอน และอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับได้มาตรฐานของการไฟฟ้าในส่วนของตู้ combiner มีเรื่องของ Surge Protection นะครับป้องกันทั้งไฟ DC และ AC ให้ส่วนเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่บริษัทจำหน่ายอยู่ 2 ยี่ห้อนะครับเป็นยี่ห้อหลงจิหรือว่าลองจินะครับและอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับยี่ห้อ JA Solar ซึ่งทั้ง 2 แบรนด์นะครับได้มาตรฐาน Tier 1 ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกที่รองรับโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์และแผงโซลาร์เซลล์ของเราทุกแผงนะครับรับประกันเรื่องของการผลิตไฟนานถึง 25 ปี และรับประกันตัวแผงนานถึง 12 ปี และเรื่องการรับประกันหลังการขายนะครับเราดูแลให้ฟรีนานถึง 2 ปีในการเรื่องของการล้างแผงและตรวจสอบเรื่องระบบไฟฟ้า การที่จะเลือกบริษัทที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับควรมองหาบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับมีการสอบมาตรฐานผ่านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้านครหลวงนะครับเพื่อให้คุณสบายใจว่าการติดตั้งครั้งนี้นะครับจะผ่านมาตรฐานและปลอดภัย ซึ่งบริษัท iTech Engineering Group จำกัดนะครับเปิดทำการมากว่า 12 ปีนะครับด้วยทีมช่างมาตรฐาน ซึ่งช่างของเรานะครับผ่านการอบรมจาก PEA Encom นะครับบริษัทลูกของการไฟฟ้านะครับทำให้คุณสบายใจนะครับติดตั้งกับเราเราดูแลให้และช่างของเราทุกคนนะครับรวมถึงทีมวิศวกรยินดีให้คำปรึกษาสำหรับเจ้าของกิจการคนไหนนะครับที่สนใจวางแผนอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดค่าไฟ เพื่อให้ต้นทุนต่ำลงนะครับสามารถติดต่อเราเราจะมีทีมวิศวกรนะครับคอยออกแบบระบบและคำนวณเรื่องของการใช้ไฟรวมทั้งการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับให้จะได้รู้นะครับว่าเราสามารถประหยัดค่าไฟได้เท่าไหร่ต่อเดือน และต้องลงทุนอยู่ที่ตัวเงินเท่าไหร่ครับและเรื่องบริการหลังการขายนะครับที่เรามีให้ดูแลให้หลังติดตั้งนานถึง 2 ปี และมีวิศวกรคอยให้ข้อมูล และสอนเรื่องของการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือทำให้คุณสามารถเช็คเรื่องของการผลิตไฟได้ในทุกๆวัน เทคโนโลยีที่ดีกว่าเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ใจบริษัท iTech Engineering Group จำกัดวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ